นี้นะคะเรามาอยู่กับ HYUNDAI H1 2.5 ELITE ค่ะ คันนี้รถปี 2018 นะคะติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ มีประตูดูดอัตโนมัติแบบนี้ คันนี้นะคะเป็นรถครอบครัวเป็นรถ 11 ที่นั่งอเนกประสงค์นะคะ ใครกำลังหารถใช้งานแบบครอบครัวนะคะ คันนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ เติมน้ำมันแล้วก็ไปได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่กับ HYUNDAI H1 2.5 ELITE ค่ะ คันนี้รถปี 2018 นะคะ รถครอบครัว 11 ที่นั่งราคาคันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าไม่ถึงล้านแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันคันนี้มีอะไรบ้าง สภาพภายในและภายนอกจะเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็ติดตั้งออปชั่นฟังก์ชันอะไรมาเพิ่มเติมเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ คันนี้นะคะเป็น HYUNDAI H1 2.5 ELITE ปี 2018 กระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าโฟล์กแบบนี้ รถปี 2018 ด้านหน้านะคะ ไฟเป็นโปรเจคเตอร์ ล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานเลย ยางปี 2021 คันนี้จะได้สีดำค่ะ เป็นรุ่น Elite นะคะ เป็นรุ่นรองท็อปนะคะ กระจกด้านข้างนะคะ มีไฟเลี้ยวมาแบบนี้นะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ มีประตูดูดอัตโนมัติแบบนี้ นะคะ มีประตูดูดอัตโนมัติ คันนี้นะคะ ติดฟิล์มกรองแสงให้แล้วรอบคันนะคะ ติดฟิล์มกรองแสงแบบนี้ให้แล้วรอบคัน คันนี้ได้รถสวยรถเดิมนะคะ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์หลัง 4 จุดค่ะ มีโลโก้ HYUNDAI H1 แบบนี้นะคะ แล้วก็มีกล้องมองหลังแบบนี้ โลโก้ Hyundai ตัวใหญ่แบบนี้เลย นะคะ เดี๋ยวเราเปิดดูภายในกัน <coughs> ภายในคันนี้นะคะ ติดม่านมาให้แล้วนะคะ รถสวยรถเดิมนะคะน็อตไม่มีขยับเลย เรียบร้อยแล้วใครได้คันนี้ไป คันนี้นะคะ เป็นรถครอบครัว เป็นรถ 11 ที่นั่งอเนกประสงค์นะคะ ใครกำลังหารถใช้งานแบบครอบครัวนะคะ คันนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ เติมน้ำมันแล้วก็ไปได้เลยนะคะ เพราะว่าเรามีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนออกรถให้อยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในต่อค่ะ ฝั่งคนขับนะคะ แผงประตูด้านนี้นะคะ ภายในตกแต่งลายไม้นะคะมาดูตรงนี้ก่อน เครื่องมือแม่แรงอยู่ครบภายในนะคะ กระจกเป็นออโต้แบบนี้ นะคะ กระจกมองข้างนะคะ พับเปิดปิดไฟฟ้าเลย ม่านนะคะ ติดมาให้แล้วรอบคันแบบนี้ ด้านในพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน คันนี้รถปี 2018 ค่ะ เลขไมล์ 75,000 โลค่ะ 75,170 กิโล คันนี้ติดตั้งจอมาให้เรียบร้อยนะคะ มี Apple CarPlay นะคะ มีระบบนำทางUSB ได้บลูทูธได้ มาดูทางด้านคอนโซลกันบ้างนะคะ คอนโซลนะคะ ไม่มีแตกไม่มีหักนะคะ คอนโซลแบบนี้ คันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอกสารนะคะ หรือว่าคู่มือการใช้งาน อยู่ครบเลยนะคะ อยู่ครบเลยภาษีพรบต่อเรียบร้อยนะคะ แล้วก็รถนะคะ ได้เป็นรถประวัติศูนย์ มีคู่มือการใช้งานครบนะคะ รถเข้าศูนย์ตลอดนะคะ มีประวัติศูนย์ตลอดเลย นะคะ มีคู่มือการใช้งานอะไรประมาณนี้ หรือว่าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ จะสอบถามข้อมูลหรือรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถติดต่อกับปั๊มโดยตรงนะคะ ตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะคะ หรือว่าสแกน QR code ด้านล่างนะคะ แค่สแกน QR code ก็สามารถติดต่อสอบถามกับปั๊มโดยตรงได้แล้วนะคะ หรือว่าอีกช่องทางหนึ่งคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะ หรือว่าโทรหาปั๊มโดยตรงเลยก็ได้นะคะ สอบถามรายละเอียดข้อมูลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซื้อเงินสดหรือจัดไฟแนนซ์นะคะ โทรสอบถามรายละเอียดได้เลย
Okay.
มาดูทางด้านเบาะกันบ้างนะคะ เบาะนะคะ ไม่ยวบไม่ย้อยไม่แตกลายงานะคะ เป็นเบาะ นั่งได้ 3 คนนะคะสำหรับด้านหน้านะคะ นั่งได้อีกหนึ่งจุดก็คือตรงนี้อย่างนี้เลย นะคะ ส่วนด้านบนมาดูด้านบนที่บังแดดนะคะ ก็จะมีไฟมีกระจกแบบนี้ คันนี้นะคะลำโพงนะคะ ติดเป็นลำโพง sub box มาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่ชอบฟังเพลงนะคะ คันนี้นะคะ ถูกใจแน่นอนนะคะ ติดตั้งมาเพิ่มนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันด้านหลังนะคะ ด้านหลังนะคะ ภายในจะเป็นเบาะสีครีมค่ะ เป็นเบาะ3แถวแบบนี้นะคะ เบาะแถวหน้ามีที่วางแขนแบบนี้ แล้วก็ เบาะแถวหน้าสามารถหมุนได้ 360 องศา ด้านบนเพดานนะคะ ไม่มีรอยดำรอยขาด นะคะ จอกลางติดมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแอร์มีครบทุกจุดนะคะ คันนี้นะคะ HYUNDAI H1 2.5 ELITE ปี 2018 นะคะ ภายในเป็น 11 ที่นั่ง คันนี้รถเจ้าของคนเดียว กุญแจสำรองครบทั้ง 2 ดอก เลขไมล์วิ่งไปเพียง 70,000 โลเท่านั้นเอง ซื้อเงินสดได้จัดไฟแนนซ์ได้ คันนี้เราขายราคาไม่ถึงล้านค่ะ ราคาอยู่เพียงแค่ 998,000 บาท ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ จัดไฟแนนซ์นะคะ ต้องบอกเลยพิเศษสุดๆ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง 2.79% เท่านั้นเอง เครดิตดีดาวน์เริ่มต้น 0% ผ่อนได้นานสูงสุด 84 งวดค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถสแกน QR code ด้านล่างนะคะ หรือว่าติดต่อที่เบอร์กับปั๊มโดยตรงได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ อย่าลืมโทรเข้ามานะคะ ติดต่อกับปาล์มนะคะสำหรับใครนะคะที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่นะคะ อย่าลืมนะคะ ใครกำลังหา HYUNDAI H1 11 ที่นั่งอยู่นะคะ ติดต่อกับปาล์มโดยตรงได้เลย วันนี้ขอลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ